ทุกคนวารุณีลืมให้ดูตั้งแต่แรกเนาะ อันนี้คือการแบบวารุณีจะทำ ปลา ปลา ปลาราดพริกปลาลุยสวนปลาอะไรก็ว่าไปเนาะแต่วารุณีจะทอดปลา เสร็จแล้ววารุณีก็จะหั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็จะทอดกรอบ พอทอดเสร็จปุ๊บก็จะเอามาวางแล้วก็เรียงเรียงจัดใส่จานเนาะ จัดใส่จานเสร็จเรียบร้อย วารุณีก็จะเอาพวกผักพวกพริกทอด พวกตะไคร้อย่างเงี้ยเห็นไหมมีตะไคร้ มีตะไคร้มีหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงหั่นฝอยๆแครอทก็จะโรยลงไปเนาะ แต่ว่าวารุณีจะยังไม่โรยมะม่วงกับแครอทเพราะว่า คุณแม่ไม่ทาน เออคุณพ่อไม่ทานมะม่วง คุณพ่อไม่ชอบ แล้ววารุณีก็จะใช้ น้ำจิ้ม เดี๋ยวนะแป๊บนึง หน้าตามันก็จะไม่สวยงามเท่าไหร่เนาะไม่ใช่เชฟดัง เราก็ทำ ทำน้ำจิ้ม มาแล้วแหละเนาะ เสร็จแล้ววารุณีก็จะเอา จะราดไหมทุกคน <laughs> ก็จะราดลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วย ถั่วคั่ว เม็ดใหญ่ๆเป้งๆ นี่เม็ดใหญ่มากทุกคน อื้อหือ กรอบ ก็เป็นอันเสร็จพิธี ปลา ปลาลุยสวนหรือเปล่า ของวารุณี วันนี้วารุณีทำปลาลุยสวนจะเอาไป ให้ คุณพ่อกับคุณแม่รับประทานแล้วนะทุกคน แต่ อร่อยนะทุกคน เดี๋ยวมา ลองชมผลงานว่าจะอร่อยจริงไหม มาดูคนชิมเนาะสำหรับวันนี้คลิปนี้โอเคเนาะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ